เริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้ว เอาไปไปไปแล้วไปแล้ว
ได้
เอาอีกอีกอีก เออไปแล้ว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  เฮ้ย
ได้ได้
ยกพานขึ้นยกพานขึ้นสวัสดีครับ เอฟ ซี เสี่ยนุ้ยครับผม โอ้งานเข้าแล้วครับงานเข้า Kubota L สี่สิบหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ โอ้
ขนาดนี้ขึ้นไม่ได้แล้ว
สภาพดินนี่
ขึ้นไม่ได้รถลึกขนาด
ได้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  L สี่ศูนย์หนึ่งแปดครับผม แม่เยียงข้างเลยครับ โอ้
โซ่ได้ดึง
ไอเป็นดินที่เขาทำถนนเขาลอกทำถนนเหรอครับ นี่คูต้า ไม่เท่าไรไม่เท่าไรอยู่ อ๋อตอนนี้ถอดพานแล้วครับถอดพานแล้ว โอ้ เอาเดี๋ยว ไม่ไปหรอกวันนี้ก็ไม่ไป เอาพานมาเกยกัน ไปยังไงเดี๋ยว
กลับเลยกลับเลย กลับติด ติด
ดูครับ <laughs> โอ้ย ช่วงนี้ก็ ฝนตกหนักครับผมก็ตามที่เห็นเลยครับ วันนี้มากับชินจังเอาชินจัง
ครับ
สวัสดี เอฟ ซี เอาไงครับเอาไง เอาไงดี เอ๊ะถ้าเราดันผ่านไปทางโน้นนี่ให้มันสไลด์ไปโน่น
ห้าสิบตังค์รถ ตาสามหก
ที่กำเต้ามือตะหอยเวียรถเวียตู้ ไอเดี๋ยวไปจ้างไปดูไปดูดินตรงนี้แข็งไหม เดี๋ยวจะลองดึงเฉียงครับผมอาการก็เอาเรื่องกันครับดูสภาพดินแล้วก็ โอ้ย กลางตรงกลางตรงกลางผ่าน ตรงกลางแรงจะเยอะกว่า ครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าจะลอง อลองดึงให้ตัวรถสไลด์ไปทางฝั่งทางนู้นนะครับ เอา เออไป อีกอีกอีก ตาบิดบิดกลางบ้านอ่ะบิดล้อให้เฉียงไปทางนู้นอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องบิดล้อไป เอา เอาอีกครั้งหนึ่งครับ เฮ้ย มันไปแล้วแหละเพราะว่ารถมันเอาผ่านออกแล้ว เริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้ว เอาไปไปไปแล้วไปแล้ว
ไปไป
เอาอีกอีกอีก เออไปแล้ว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  เฮ้ย
ตาตา
ยกผ่านขึ้นยกผ่านขึ้น
เลือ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 
ยกผ่านหน้าขึ้นเอา เออไปแล้วไปแล้ว
ดักเกียร์ดักเกียร์ดักเกียร์จุย
ใส่เกียร์ด้วย เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กินหนึ่งดักกินหนึ่งก็ได้ ดักกินหนึ่ง
เกียร์หนึ่งแล้วเกียร์หนึ่งแล้วเออได้ เออน่ะอู้ เรียบร้อย
โอ้แรงจริง
<laughs> สุดยอดครับสุดยอด โอ้
แรงจริงๆ
แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปดครับ Kubota อ่า แอล สามหกศูนย์แปดนะครับ โอ้ดูสภาพดิน เป็นท้องร่องครับท้องร่องที่เขาทำถนนทางหลวงนะครับ ไถมาไถจะเสร็จงานแล้ว ปั๊บเขาให้เลยครับพอดีเลย
ลงลึกด้วย
ลึกครับตัวนี้คุณลึก เอาเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องใช้ รถใหญ่แล้วครับ เอาลากกันอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยว เอาเดี๋ยวลากผ่านมา
ผ่านแบบนี้
โอ้คันนี้ออกมาได้ปีปีกว่าแล้วครับ โอ้ ดู ดูดิ อันนี้ซื้อใส่เองมาดิ
ว่า
โอ้ ไทเทไทเทเจ๋วเลย
เลิกโทร
แล้วท่อไปท่อยังไม่ใส่
ใส่วีดก็ต่อ
ฮะ
วีดก็
ใส่บีดด้วยบ่เออใส่บีดด้วย
เยอะ
ใส่นกหวีดด้วย เรียบร้อยครับเรียบร้อย เดี๋ยวก็ลากผ่านนะครับลากผ่าน ขอบคุณ Kubota L สามหกศูนย์แปดด้วยครับคันนี้พระเอกของงาน เอ่อคันนี้กี่ปีแล้วพ่อ เจ็ดปีแล้วโอ้โหสภาพยังกิ๊กเลยครับ นี่ครับ สามหกแรง เอาเดี๋ยว เอาจังเร็ว ตั้งผาน ชินจัง ชินจังได้ครั้งครับ เดี๋ยวจะใส่ผานคืนครับผม
ยอเจ็ดยอนี่จะที่บ้าน
ใส่ผานก่อนครับ
เจ็ดเจ็ด
ถอยอีกถอยอีก โอ้ อีกอีกหน่อย
ติดเต็กติดเต็ก
เอา เอายกยังยกจับยกจับเออ ยัด เอายัดไปดิ ตาไก่ตรงไหม
ถอยมาติดเต็ก
ถอยหน่อย
ยับยับมุดจับจับจับนะ
ชอบถอยถอย
ถอย
ถอยหน่อย อ้าว เรียบร้อยตรงนี้ อ่า
เอ้ เลิกเลิกไปเอา
ยก
เออลุกลุกลุกบับ อ๋อนี่คือข้าวนะ คือข้าวนะ คือข้าวเลยเนาะ แล้วมุกเต็ก
อ่าเดินหน้าหน่อย
แล้วมุกเต็ก
เดิน เดินหน้าบิดมานี่
ปุ๊บปุ๊บ
เอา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 
เจ็ดเจ็ด
เอาลึกๆพาได้
เด็ดเด็ดเด็ดดามุดามุดามุ เด็ดเด็ด
เอาอีกอีก
เด็ดเลยเด็ด อะไร เด็ด
ใกล้แล้วใกล้แล้วเอาเทียบเทียบเทียบ ไปหน้าหน่อย ไอคอน เอาเดี๋ยวเข้าแล้วเดี๋ยวยกก่อน
พาเรือ
โอ้โห ชอบมากเลยครับ อ่าเรียบร้อย
เรียกติดได้ติดได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้อง
จัดจัด เด็ดติดได้
เอาวางวางวาง
โอ้
เอา
ลึก
เดี๋ยวยกยกไปตั้งลำก่อน
ลึกมันเลย
ไปไปข้างหน้าก่อน เอาลง
มันจะไปแต่ต้องบ้านอ่ะ
ไปหน้านิดหน่อย
เรามุก
เอา อย่ายกอย่ายกเอาผานลง
เอาผานลงเอาผานลง
เอา
อยู่เจ้าเลยอยู่เจ้าไอ้สุดเลย
เอาขอที เออ
แล้วมันเกิด
เรามุดเด็ด
เพิ่มมือดิ
เอาเข้าแล้วครับ เรียบร้อยเรียบร้อย
แอบไป ตามเงิน
<laughs> โอ้โหดูชุดแต่งครับผมเนี่ย
เอออย่า
โอ้
เป็นกันด้วยเนี่ย
นี่ ซื้อที่ไหนเนี่ย แบบนี้ครับ ลูกชายซื้อมาแล้วสั่งมาเองหรือไง
เออลูกชาย
ลูกชายสั่งมา
เอออยู่แน่นอนนะ
<laughs>
นี่ฝ่ายใจอุ้ย
โอ้ของแต่งครับ
ฝ่ายใจอุ้ย
อืม
เออรถตกเบงไปจ้า
เออ แล้วลูกชายไปไหน
บวชบวช
บวชอ๋อบวชนี่นะ
บวชอะไร
บวชวันไหน
จนท้าย
วันละพุธนะอ๋อ เอาเดี๋ยวลูกชายก็ไปดูคลิปกันแล้วกัน นี่ครับน้ำใจ <laughs> อ่า ลากรถไถนะครับ ก็
ไว้เลย
มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆครับผมทีมงานรถไถด้วยกันนะครับก็ ช่วยกันนะครับ
สวยเลยตัวนี้
นี่ เอ้ยไถเสร็จยังลุงนี่เพิ่งไถนาแรกบ่
นั่นแหละ
<laughs>
ว่าจะไปวัดด้วยนะนี่
โอ้สงสัยจะต้องไปวัดก่อนแล้ว
สี่โมงไปวัด
อืม เอา ให้ชินจังเอาฝากอะไร เอฟ ซี
ฝากกดติดตามช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ด้วยนะครับ
เออโอ้มาเจอพอดีครับผม เอาไปแล้ว
ก็แรงเลยอะดึงเลยปื๊ดปื๊ด
เออแรงให้จะมันดึงมาได้มันกระชากมาได้อยู่
ก็ไม่กระชากไม่ได้
ไม่ได้ เพราะว่าดินเป็นดินทราย ดูดที่มาเลยดิน
ตามมันใส่เกส
ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณลุงมากครับ แล้วก็
ขอบคุณผู้ชมนะ
<laughs> ขอบคุณผู้ชมด้วย
ให้กำลังใจ
<laughs> นี่ครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับผม ขึ้นจากหล่มนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเท่านี้ครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ที่ช่อง YouTube ด้วยครับ อ่าขอบคุณมากครับ ทำงานกันต่อครับ